สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เส้นทางภูพาน อันนี้คือข้ามจากเขาวงกาฬสินธุ์มาแล้วนะครับ สันดึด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 ที่หลายๆคนว่าข้างบนภูพานจะเป็นยังไงขับเป็นยังไงรถสะดวกสบายครับผม เส้นทางกว้างขึ้นกว่าเดิม มองเห็นทิวภูเขานะครับ ถ้าวิวข้างทางถ้ามากลางวันนะครับ ก็สลับกับต้นไม้บดบังไว้บ้าง อ่า สบายๆ ชิลๆ นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่อำเภอภูพาน หน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะครับ ทางสลับคดเคี้ยวสลับกันนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา ไปได้ไปได้ครับ สลับเส้นนี้สบายๆ อันนี้คือขับอยู่บนภูเขานะครับ ไม่ได้ขับขึ้นเขานะ แต่อยู่บนภูเขาแล้ว <laughs> เพราะว่าขึ้นมาแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เออ นะครับ ทางก็จะเป็นเคิร์ฟสวยๆไปเลย อันนี้ก็ขับดีธรรมดาครับผม ถ้ารถเกียร์ออโต้นะครับ อุ้ย หมาป่า หมาภูเขาสีดำถนนสวยครับ โดยเฉพาะหน้าฝนเส้นนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่มีความชุ่มฉ่ำแล้วก็เขียวสวยงาม หน้าแล้งก็จะประมาณนี้ ไปก็จะมีลิงนะครับ แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเขาจะอพยพไปเรื่อยๆแหละครับ ถ้าจริงๆถ้ามันหมดอาหารหรือว่ามีคนมาให้น้ำให้อะไรให้อาหาร แต่ว่าจริงๆไม่ควรให้นะครับ อันนี้เขาห้ามเด็ดขาด ห้ามให้อาหารสัตว์โล่งๆ สบาย รถน้อยมากครับ วันจันทร์นะครับ นี่ก็เข้าสู่เขตจังหวัดสกลนครครับ อันนี้เขตห้ามแซงนะครับ ความเร็วก็ตามป้ายก็ว่า ยี่สิบแล้วนะครับ แต่ขับจริงๆก็ประมาณสัก หกสิบ สวยร่มรื่นดีครับเส้นนี้ อีกหนึ่งเส้น ที่ชอบ ในบ้านเราไม่ไกลมากนะครับ เรารักป่าป่าก็รักเรานะครับ ก็มอบสิ่งดีๆให้กัน ใครที่ไม่เคยมาก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับ ในการขับ ส่วนทางนี้ก็จะเริ่มลงแล้วนะครับ เริ่มลง ทีละเรื่อยๆช้าๆไม่ชัน ถนนพื้นที่เรียบดี มากๆครับ นิ่ม แทบจะง่วงเลยก็ว่าได้ <laughs> โอ้โหอากาศเย็นเย็นเย็น ชิวๆเส้นทางนี้บรรยากาศแบบนี้ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ วันที่ผมพาคุณผู้ชม มาชมบรรยากาศ เส้นทางนี้ ระหว่าง กาฬสินธุ์สกลนครข้ามพวกข้ามเทือกเขาภูพานนะครับ ลิงลิงลิงจ๋อจ๋อลิงจ๋อลิงจ๋อ นะครับก็สโลปลงเรื่อยๆครับ ขับง่ายๆชิวๆสบายๆ สวยนะครับเส้นทางนี้ ลาลา สวนกันได้แบบสบายๆนะครับ สิบโมงห้าสิบแปดนาทีโดยประมาณครับ บรรยากาศแสงแดดช่วงนี้ ถ้ากลางคืนมืดนะครับ เส้นนี้มืดสนิท จะไม่มีไฟนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์จราจรที่เป็นจุดสะท้อนแสงนะครับ แต่ว่ากลางคืนนี่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นเท่าตัวนะครับ ในการขับขี่ ลงมาต่ำเรื่อยๆแล้ว หูอื้อ หูอื้อ เข้าสู่ทางจะตรงหมดแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสกลนครรอนครครครับ